สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับยายกันแล้วนะคะ กับไม่ใช่แค่ รีแอค นั่นเองนะ ซึ่งก่อนจะไปดูว่าวันนี้จะไป reaction ของใครนะคะ ขอบอกก่อนว่า อันนี้เป็นศิลปินที่ชอบตั้งแต่แรกตั้งแต่แบบเขาเริ่มประกวดแล้วคือเวที The Star นะคะ กับพี่โดมจารุวัฒน์นั่นเองนะ แล้วจริงๆอะช่องช่องของพี่โดมอะคือยายดูบ่อยมาก แล้วก็ฟังแทบจะทุก อี พี ของเขาที่เขาเอาศิลปินมามา collab ด้วยเลย เพราะว่าชอบเสียงพี่โดมมาก แล้วก็ง่ายๆคือพี่โดมร้องเพลงอะไรคือมันเพราะอยู่แล้ว เพราะแบบเพราะมากๆ อี พี นี้เนี่ยจะพิเศษหน่อยเพราะว่ามันเป็นการรวมตัวของกลุ่มที่เราเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะคิดถึงกันนะคะ นั่นก็คือกลุ่มสี่โพธิ์ดำนั่นเองประกอบไปด้วยพี่โดม พี่ตั้ม พี่กัน แล้วก็พี่แก้มวิชญานีนั่นเองนะคะ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มาก เพราะว่ามันเขาไม่ได้รวมตัวกันได้ไงนึกออกไหม คิดถึงการร้องประสานเสียงของทั้งสี่คนมาก ไม่ได้ฟังกันได้ง่ายๆแล้วในปัจจุบัน เพราะว่าต่างคนก็ต่างไปเติบโตในสายที่ตัวเอง ตามเส้นทางของตัวเองกันแล้วนะคะ เออ และเพลงที่เขามารวมตัวกันแล้วก็มา collab กันนะคะ ในนามของสี่โพธิ์ดำนะคะ ก็คือเพลงเธอไม่ชอบฝน Rainfall นั่นเองนะคะ โอ้
ฟ้ามันครึ้มทำฉันให้เริ่มคิดถึง วันที่ฉันเคยอยู่ข้างเธอกอดเธอไว้จนกว่าฝนซา
ฉันคงทำได้เพียงแค่ภาวนาและขอให้เมฆที่อยู่บนฟ้าค่อยๆหายและลอยผ่านไปไม่ให้เป็นฝน
เพราะไม่รู้ว่าคนนั้นที่ยืนข้างเธอ เขาจะทำแบบที่ฉันทำไหม
ในวันที่ฝนมันมามีใครดูแลหรือเปล่า เพราะฉันยังจำได้เธอไม่เคยชอบวันที่ฝนพรำตัวเราก็ผ่านมันด้วยกันและฉันคนนี้ยังห่วงเธอได้หรือเปล่า ถึงแม้ว่าในวันนี้จะมีเขาแทนที่เรา ตรงนี้ยังมีที่ให้เราฝนเหมือนเดิม
ที่เป็น
เพราะว่าฝนมันมาพร้อมความเหน็บหนาว ในทุกคราวที่มีฝนมา เธอคงมองหาสักคนข้างกาย
ฉันเคยจำได้ทำให้ความเหงาคลาย แต่วันที่ดีนั้นกลับจางหายค่อยๆสลายลอยผ่านไปมันดังกับฝนและไม่รู้ว่าคนนั้นที่ยืนข้างเธอ เขาจะทำแบบที่ฉันทำไหม
ในวันที่ฝนหล่นมามีใครดูแลหรือเปล่า เพราะฉันยังจำได้เธอไม่เคยชอบวันที่ฝนพรำแต่เราก็ผ่านมันด้วยกัน
และฉันคนนี้ยังห่วงเธอได้หรือเปล่า ถึงแม้วันในวันนี้จะมีเขาแทนที่เรา ตรงนี้ยังมีที่ให้หลบฝนเหมือนเดิม
ในวันที่ฝนหล่นมามีใครดูแลหรือเปล่า
จะเป็นยังไงอยากรู้ อยากรู้
อยากรู้
ในวันที่ฝนหล่นมามีใครดูแลหรือเปล่า เพราะฉันยังจำได้เธอไม่เคยชอบวันที่ฝนพรำแต่เราก็ผ่านมันด้วยกัน ฉันคนนี้ยังห่วงเธอได้หรือเปล่า ถึงแม้ว่าในวันนี้จะมีเขาแทนที่เรา ตรงนี้ยังมีที่ให้เราฝนเหมือนเดิม
ใช้คำว่ามันเป็นสิ่งสิ่งที่ อ่าถ้าคนยุคเดียวกับฉันที่เคยดูรายการสี่โพธิ์ดำมาตลอดไม่ว่าจะ สี่โพธิ์ดำ Battle หรือสี่โพธิ์ดำที่เป็นการละครอะไรก็ตามอะไรเงี้ย อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ คิดถึงคือการประสานเสียงแบบนี้ เสียงร้องแต่ละคนที่เป็นโทนนี้แล้วก็ การ balance ที่มัน โคตร smooth เลยมันดีมากแล้วก็ไม่รู้ว่าจะรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่านะแต่แค่รู้สึกว่า ด้วยความที่เราคือเป็นหนึ่งในติ่งของเอาตรงว่ายายเป็นติ่งพี่แก้มตั้งแต่สมัยพี่แก้มประกวดเดอะสตาร์เลยคือโหวตทุก week โหวตตลอดร้องไห้ตอนเขาได้บ้าๆบอๆไปเลยเออพอพอฟังตั้งแต่ ฟังมาเนี่ยอันนี้คือเพลงเหมือนแบบ ทำให้เราหายคิดถึงช่วงเวลาแบบตอนนู้นเลยรู้สึกแบบฟังแล้วมันมีความสุข จริงๆมีความสุขมาก อยากให้มารวมตัวกันบ่อยๆ ท้ายนี้นะคะถ้าใครชอบการรีแอคของยายนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะอยากให้ไปฟังของใครหรือว่า อ่าดูเรียกอะไรหรือฟังอันไหนนะคะก็ พิมพ์คอมเมนต์บอกได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวยายจะตามไปดูทุกอันนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ